สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามนะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะฮะ ไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe นะฮะเข้ามาได้โอกาสถึง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะก็คัดมาอย่างนี้วันละสองคู่นะฮะวันละสองตัวเปอร์เซ็นต์และโอกาสชนะสูงมากๆครับตามกันมาได้เลยนะครับ วันนี้เราจะไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นโคเปนเฮเก้นเปิดบ้านพบแทร็บซอนสปอร์คู่นี้แข่งทีสองนะครับสนามก็พาร์คเคนนะครับกรรมการเป็นโอลิเวอร์ครับชาวอังกฤษนะฮะ สำหรับคู่นี้ยังไม่เคยพบกันเลยนะครับฟอร์มช่วงหลังแทร็บซอนนะฮะหกเกมหลังล่าสุดมีชนะสามนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองเกมแต่สามเกมหลังนี่เก็บใช้ทั้งหมดนะฟอร์มกำลังดีเลยส่วนโคเปนเฮเก้นครับหกเกมหลังล่าสุดก็รักษาความต่อเนื่องไม่ได้นะมีชนะแล้วก็แพ้ชนะแล้วก็แพ้ครับแบ่งเป็นชนะสามแล้วแพ้สามนะครับฟอร์มช่วงหลังโคเปนเฮเก้นนะเจ้าบ้านนะมีแพ้แลนเดอร์นะ หนึ่งสาม เปิดบ้านชนะบอนบี้สี่ประตูต่อหนึ่งนะฮะแล้วก็ไปเยือนแพ้ไวท์บอร์ด สี่สอง นะครับไปเยือนชนะ บี เค มาสามประตูต่อหนึ่งนะฮะมีเปิดบ้านนะครับแพ้ฮอร์เซนนะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ไปเยือนชนะขับบูธสี่ประตูต่อสองนะครับ ส่วนแท็บซอนนะฮะล่าสุดชนะฮาเตนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ไปเยือนชนะไอเตนบัสสปอร์เนี่ยสองประตูต่อศูนย์มีชนะชีวัต สี่ศูนย์ ครับสามเกมหลังชนะรวดนะแถมไม่เสียประตูด้วยนะครับยิงรวมแล้วมาเจ็ดลูกนะฮะฟอร์มดีจริงนะแต่ก่อนหน้านี้ก็มีอุ่นเครื่องแพ้เอมโปลีนะมีแพ้โตเรโน่แล้วก็เสมอโซโลวาโกนะครับสูสีนะชอบแพ้ซอนสปอร์ว่ะนะคือฟอร์มช่วงหลังเล่นดีนะแล้วก็ไม่เสียประตูด้วยยิงเยอะด้วยนะฮะ ราคาวันนี้เปิดมาเจ้าบ้านปอปอแล้วก็มีครึ่งลูกด้วยผมว่าคู่นี้มีโอกาสจบเสมอสูงเว้ยเอาเป็นว่าเชียร์ทับซอนทีมเยือนได้เลยครับ ส่วนคู่ที่สองเราจะไปที่ลีกวันอังกฤษนะครับเป็นชูบิรี่นะครับเปิดบ้านพบดาร์บี้เคาน์ตี้คู่นี้แข่งตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับสำหรับคู่นี้ฮะเคยเจอกันมาหนึ่งเกมเป็นชูบิรี่เก็บชัยมาได้นะครับฟอร์มช่วงหลังครับดาร์บี้เคาน์ตี้หกเกมหลังก็มีชนะสามแพ้สาม สี่เกมหลังถือว่าทำผลงานได้ดีนะเก็บชัยถึงสามเกมเลยส่วนชูบิลี่ครับหกเกมหลังล่าสุดชนะสองเสมอสองแพ้สองทรงๆใช้ได้ครับคู่นี้สูสีกันได้เลยนะผลงานเจอกันมาล่าสุดเป็นชูบิลี่นะเก็บชัยมาได้ สามสอง นะครับมาดูฟอร์มช่วงหลังกันหน่อยชูบิลี่เจ้าบ้านล่าสุดไปชนะวิคอมมา สองหนึ่ง นะแล้วก็เปิดบ้านชนะคาราย สามสอง มีแพ้ทิตันนะครับ หนึ่งศูนย์ ส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้ล่าสุดชนะบาสลีย์มา สองหนึ่ง นะไปเยือนชนะแมสติลนะมา สองหนึ่ง แล้วก็มีแพ้ชาตันหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับตัวคีย์ของชูบิลี่เป็นลุคเลฮีนะครับก็ยิงไปแล้วลูกหนึ่งนะโหยเฮียถ้าออกเสียงผิดนี่นะลุคเดฮีนี่นะโอ้โหสยองกันส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้เป็นคอนเนอร์นะฮูริแกนนะครับยิงไปแล้วหนึ่งฮูริฮูริแฮนนะฮะยิงไปแล้วหนึ่งประตูนะครับดาร์บี้เคาน์ตี้ปีนี้แข่งมาสามเกมนะก็ชนะสองแพ้หนึ่งนะอยู่อันดับหกนะเกมเยือนเป็นไงเกมเยือนแพ้มานะเว้ยหนึ่งศูนย์ โอเค ส่วนชูบิลี่นะตอนนี้อยู่อันดับสิบห้านะ แข่งมาสามเกม ชนะหนึ่ง เสมอหนึ่ง แพ้หนึ่งนะครับ เกมในบ้านนะ เกมในบ้านก็แพ้มา หนึ่งศูนย์ มา โอ้โห ชอบใครก็ชอบดาร์บี้อะเนาะ ราคาวันนี้เปิดมาเสมอนะ ก็เชื่อว่าดาร์บี้น่าจะเก็บชัยได้นะครับ เอาเป็นว่าคู่นี้เชียร์ดาร์บี้เคาน์ตี้ทีมเยือนแล้วกันนะฮะ ชอบทีเด็ดแบบนี้ตามกันมาได้นะครับ ทั้งสองคู่เลยนะฮะลุ้นฟุตบอลให้สนุกขึ้นเนี่ยติดไปดูไว้หน่อยแนะนำเลยนะครับ ชอบทีเด็ดแบบนี้ก็ตามมานะครับ ไม่ชอบตามได้เลย ราคามีให้เลือกเยอะมากๆครับ ไม่พลาดนะฮะ ยังไงก็วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านลุ้นฟุตบอล